รีวิวร้าน KUMO KUMO นะคะ ไม่ใช่สาขา CentralWorld ค่ะ แต่เป็นสาขาที่ฮาร์บินซึ่งเป็นร้านที่ตอนนี้ที่ CentralWorld คนบอกว่าต่อแถวยาวมากนะคะ เราก็ไม่อยากไปต่อแถวเพราะฉะนั้นเราจะกินที่นี่เพราะว่าไม่มีแถวเลยนะคะ ต้นกำเนิดของ KUMO KUMO นะคะ ก็คือเมืองจีนนี่เองนะคะ signature เขาก็คือนี่จ้าแต่ไม่มีลูกเกดนะคะ
อ่า
อันนี้เป็นฮาโลวีนเลยมีลูกเกดใช่ไหมแต่เราเอา
ใช่
original ที่ไม่มีลูกเกดนะคะ เกเราเพิ่งรู้ เป็นคนไม่ชอบกินลูกเกด original ของเขาคือมีลูกเกดด้วย เกเราดูจากรูปอะเรารู้สึกว่าของที่ไทย CentralWorld อะมันเหมือนสูงกว่าเนี่ย
ตอนนี้แหละเจ๊
อันนี้ราคา สามสิบเก้าหยวนประมาณ สองร้อย บาทนะคะ อุ้ยนุ่มมาก ไม่ได้ใช้แรงเลย มันเนียนนุ่มไปหมดเลยอะเหมือนสาลี่เลยอะรู้สึกเหมือนสาลี่ตอนตอนไหว้พระจันทร์ปะ
ใช่
อืมแกตู้เย็นเขาเสียปะมันไม่เย็นเลยอะ
มันอยู่ในกล่องค่ะเจ๊
ถ้าเย็นน่าจะอร่อยอะข้อดีคือหวานน้อย เนื้อนุ่ม เหมือนอารมณ์สาลี่แต่ว่าข้างในเป็นชีสอะปกติสาลี่มันจะกินแล้วเฟื่อนคอใช่ปะแต่นี้พอมีชีสอยู่ตรงกลางมันมาเบรกอะทำให้มันเค้กมันลื่นไปหมดเลยกินได้นะคะ แล้วพอหวานน้อยคือมันกินได้เรื่อยๆไม่เลี่ยนอะกลิ่นชีสไม่ค่อยเยอะนะ ส่วนตัวคือกินได้เรื่อยๆ กินลูกเกดก็รู้สึกว่าลูกเกดไม่ได้เยอะมากทำให้คนไม่ชอบลูกเกดอะกินได้ แต่ถ้าเราชอบอะเราอยากให้กลิ่นชีสเยอะกว่านี้นิดนึง ซึ่งไอชิ้นเล็กของเขาอะมันมีกลิ่นชีส
ใช่
สำหรับตัวนี้นะคะเราว่าโอเค ว้าว อืมมัน อุ้ยสาวกคนชอบกินอะไรที่มันกินนมนมอ่ะ อร่อยนะ อืม เนื้อมันหนัก เนียน นุ่ม หอมนม เค็มๆนิดหน่อย เฮ้ย เค็ม ชอบแต่ใครที่ไม่ชอบอะไรเบ็ดนมนมอ่ะก็คงไม่ได้สามารถเปลี่ยนใจคนให้มาชอบได้
อืม
แต่สำหรับคนที่ชอบกินนมนมชีสๆอ่ะ แนะนำเลยอ่ะ KUMO KUMO ชีสนะคะ ไอเนี่ยแหละที่มันเย็นๆที่เราบอกว่าเราคุ้นเคยมากกว่า นี่นะคะ อืม อืม เปรี้ยว มีกลิ่นชีสแค่ส่วนตัวเรานะเราชอบแบบนี้มากกว่าเค้กปอนด์ร้อยหนึ่งมีสามชิ้นชิ้นละสามสิบบาทก็ไม่ถูกสำหรับร้านนี้นะคะ เราชอบเมนูไอติมที่สุดนะคะ เพราะว่าหอมนมไม่หนักมาก แล้วก็เนื้อเนียนละเอียด แล้วก็มีรสชาติเค็มนะคะ ใครอยากลองไปลองกันได้ที่ CentralWorld นะ ใครมาฮาร์บินก็มาลองได้ที่ห้างไคเตอร์นะคะ แนะนำไอติม